ตอนนี้นะครับหลังจากที่เราได้ unbox นะครับเจ้าตัว iPad Air หก ตัวนี้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมจะมาลอง test นะครับว่าอุปกรณ์ตัวไหนที่เราสามารถใช้นะครับระหว่างเจ้าตัว iPad Air ห้า กับ Air หก ร่วมกันได้บ้างนั่นเอง ซึ่งส่วนตัวก็จะมีอุปกรณ์ของ iPad Air ห้า ไม่ได้เยอะหรอกครับ แต่ก็อยากมาลอง test นะครับให้ทุกคนได้ชมกัน อย่างแรกที่หลายคนน่าจะสงสัยแล้วเว็บ Apple ก็บอกว่าไม่ compatible ก็คือเจ้า Apple Pencil ทู ตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้ นะครับ ซึ่งถามว่าอ่ะผม test เรียบร้อยละ ถามว่ามันใช้งานได้ไหมเนี่ยครับมันแปะได้ แต่มันจะแบบเหมือนแม่เหล็กมันคนละจุดอะทำให้มันจะจุดยึดนะครับ มันค่อนข้างจะไม่ดีแล้วก็ไม่สามารถชาร์จนะครับกับเจ้าตัว iPad ได้ มันก็จะเด้งๆดึงๆนิดนึงอะมันจะไม่แนบแน่นนะครับ ซึ่งส่วนตัวก็บอกเลยว่าถ้าใครจะซื้อปากกา Apple Pencil ทู ไม่แนะนำนะครับ ไปซื้อ Apple Pencil ที่เป็น ยู เอส บี-C หรือว่า Apple Pencil ที่เป็น Apple Pencil Pro ไปเลยนะครับ ตามที่เว็บไซต์แนะนำก็คือ ถ้าใครเอาปากกาตัวเก่ามาใช้ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ทั้ง Apple Pencil ตัวแรกแล้วก็ Apple Pencil ทู นั่นเองครับ อันนี้มาแบบเร็วๆเลยนะ แล้วก็ตัวที่ สอง ที่อยากจะลองนะครับ คือต้องบอกว่าเขาอะเคลมว่ามันสามารถใช้กับเจ้าตัว iPad Air หก แล้วก็ iPad Pro เอ็ม โฟร์ ได้นะครับ ก็คือเจ้าตัวปากกาตัวนี้นะครับ GOOJODOQ จี ดี สิบสี่ ซึ่งเราทำรีวิว ไม่ทำรีวิวเราแนะนำกันไปแล้วกับคลิปนี้นะครับ ด้านบนปึ้ง นะครับ นั่นแหละ แล้วก็มาเรามาลอง test กัน ตัวนี้คือปากกาตัว จี ดี สิบสี่ ที่เราพูดถึงกันไปนะครับ ก็แปะ ตัวเครื่องแบบนี้นะครับ ฝั่งนี้ ได้เลย ก็คือมันจะเป็นฝั่งที่เขาเรียกว่าอะไรนะตัวไม่ไม่ใสอะแต่ฝั่งหนึ่งมันจะเป็นแม่เหล็กแล้วก็สามารถใช้งานนะครับได้เลยนั่นเอง นี่นะครับมันก็จะแต่คือที่วางอ่ะมันก็จะเป็นฝั่งที่มันไม่ใสเนาะนี่นะครับก็สามารถเป็นแม่เหล็กแล้วก็ยึดแล้วก็ค่อนข้างจะแน่นนะครับ เหมือนปากกาทั่วไปที่มันจะสามารถใช้กับเจ้าตัว iPad ได้นั่นเองครับ ประมาณนี้ก็หลักๆ Apple Pencil ทู ไม่ได้ จี ดี สิบสี่ ตัวนี้ได้นะครับ ก็ ข้อดีตัวนี้ก็สามารถใช้กับตัวนี้ได้แหละครับ ซึ่งข้อเสียนะครับก็คือตรงเนี้ยมันไม่ได้เป็นแม่เหล็กในการชาร์จใช่ป่ะทำให้เราต้องเอาไปชาร์จนะครับกับเจ้าตัว ยู เอส บี-C เองนั่นเองครับ ก็ประมาณนี้สำหรับเจ้าตัว จี ดี สิบสี่ ตัวอื่น ผมมีปากกาเจ้าตัว จี ดี สิบสาม Pro ซึ่งผมยังไม่ได้ลองแต่ก็มีความคาดคะเนว่าน่าจะเหมือนกับเจ้าตัว Apple Pencil ที่เป็นเจ้าตัว Apple Pencil อ่า ทู เนาะนี่นะครับ ก็แปะเข้าไปเอฟเฟกก็จะเหมือน Apple Pencil ทู ครับ ก็คือมันจะเกาะไม่ค่อยแน่นด้วยความที่ตัวนี้นะครับ มันเปลี่ยนจุดยึดใหม่นั่นเองครับ Apple อาร์ จี ตัว จี ดี สิบสี่ นะครับ ไม่รองรับนะครับเนาะแล้วก็ตัวต่อไปที่ผมอยากจะดูนะครับ ก็คือเป็นเคสทั่วไปเลยของเจ้าตัว iPad Air หก ซึ่งก็จะเป็นเคสใสแบบนี้แหละครับ ซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้จริงๆก็ค่อนข้างจะเหมือนกันแล้วก็ ใส่นะครับ ได้เลยไหมนี่นะครับใส่ได้ปุ่มต่างๆนะครับของเจ้าตัว iPad Air ห้า กับ Air หก นะครับค่อนข้างจะใกล้เคียงกันก็สามารถใช้งานนะครับได้เลยแบบนี้นะครับ ทุกอย่างทุกพอร์ตนะครับสามารถใช้งานได้ไม่มีผิดเพี้ยน ถ้าเราเอาปากกา จี ดี สิบสี่ มาใส่ ก็สามารถใช้งานได้ปกตินะ นี่นะครับ ก็สามารถใช้งานได้ปกติสำหรับการที่ใช้เจ้าตัว จี ดี สิบสี่ นั่นเองครับ นี่ประมาณนี้ก็ค่อนข้างจะโอเคมากๆ แล้วก็อันสุดท้ายที่ผมจะ test ให้ดูนะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัวคีย์บอร์ดนะครับ เจ้าตัว GOOJODOQ ที่เป็นเจ้าตัว Magic Keyboard นะครับ ตัวนี้นี่เราเคยรีวิวกันไปแล้วเนาะ สามารถไปตามดูกันได้นะครับ ด้วยความที่ตัวเคสมันใช้ด้วยกันได้ แล้วก็ตัวนี้มัน sync ผ่านเจ้าตัวบลูทูธใช่ปะทำให้การใช้งานนะครับ มันสามารถใช้งานด้วยกันได้เลยนะครับ ไม่ได้มีปัญหาก็เนี่ยครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ค่อนข้างจะแน่นเลยนั่นเองก็ประมาณนี้สำหรับการ test ว่าอุปกรณ์ของเจ้าตัว iPad นะครับ Air ห้า กับ Air หก ใช้ด้วยกันได้ไหม ถ้าเป็นพวกเคสต่างๆ ให้ผมสรุปเนาะคือสามารถใช้งานด้วยกันได้ไม่มีปัญหานะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นปากกานะครับ จะต้องเป็นพวกรุ่นนะครับที่รองรับเนาะเจ้าตัว iPad Air หก นะครับ หรือว่า Apple iPad Pro เอ็ม โฟร์ โดยเฉพาะนั่นเองครับ ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้เนาะก็น่าจะไขข้อสงสัยนะครับ หลายๆคนกันไปได้ครับ คลิปนี้ประมาณนี้ครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ช่อง ThePeak ผมด้วย วันนี้ผมเฟิร์สซับขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ